สวัสดีค่ะพี่น้อง พี่น้องปองไปสุขุสุขนแฟนเพลงแฟนคลับของสาวแจ๊คกี้ผีบ่อยากหรือว่าหมอลำใจเกินร้อยนะครับป๊าดตื่นขึ้นมาหนาบ่ล้างน้ำบ่อาบกินข้าว เราอยู่ที่บ้านนาพาเพลินนะคะ อยู่ทงนาค่ะ
พวกนะ
ผู้รอดชีวิตจากเมื่อคืนนะคะ
น้ำบ่อาบจากว่า
หน้าแต่ว่าหน้าบ่อาบจากคนค่ะ
กินข้าวกินข้าว
กินข้าวน้ำกันพี่น้องเชฟ
ปิ้งปลาแดก
เชฟหมูหวานกำลังรังสรรค์เมนูขึ้นมา อืม ผัดเข่า
เพราะว่าเพราะว่าเจ็บเพราะว่าเจ็บแม่แม่แม่ดำดำ ปลาแดกพี่น้อง
ปิ้งปลาแดกพี่น้องโอ้ปิ้งจะได้ทอด
ทอดปลาแดก
ทอดปลาแดก ทอดไข่ ทอด ปลาหมึก ทอดปลาคิโก ผัดกะเพรา ต้มไข่ทอดอย่างเดียว อืมแซ่บ แซ่บหลาย แห้งๆกินหยังก็แซ่บ
ขาดจะเบียร์เดี๋ยวนี้
<laughs> นี่นะคะ แม่หมูหวานของเรากำลังทำอ่าเมนูอะไรเหรอคะเชฟ เชฟกระทะเหล็ก
กิน กินกินกินข้าวกินข้าว ข้าวเจ้าบ่อยู่ท้องแม่นบ่
อืม
เราก็ต้องเอาข้าวเหนียวจ้ำกับข้าวผัด
โอ้ กำลังจะผัดข้าวนะคะอุ้ยมีหมูด้วยมีกระเทียมพริกไทยโอ้มีครบทุกอย่างเลยนะคะนี่นะคะช่างเขาทำว้าวว้าวชอบว้าวว้าวว้าว เฮ้ยหน้าดำจังเลยแสงไม่พอหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ขอไฟฉายหน่อยโอ้อันนี้ก็คนสวยค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องอะไรคะ
นาตา
น้องนาดาคนสวยค่ะวันนี้ไม่ไปโรงเรียนนะคะเพราะว่าแม่เมาค่ะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่แม่ไปไม่ไหวลูกไปไม่ไหว ลิงน้อยลิงน้อยลิงน้อย ผัดข้าผัดผัดข้าแดกไรก็แดกข้าแดกไม่ได้ก็เททิ้งค่ะ มาทักทายพี่น้องบ่ได้พ่อพี่น้องโดนแล้ว อันบ่ค่อยได้มีเวลาถ่ายมีแต่เวลาเมานะคะ
เดินสายแดกค่ะ
เจอกับเราเดินสายแดกค่ะทีมงานเดินสายแดกค่ะ
เจอกับชิปค่ะ
เจอกับหายค่ะเจอเราที่ไหนต้องชิบหายไปวอดที่นั่นค่ะ
เตรียมตัวมาเลยนะคะพวกกรุงเทพ
ฮะมืออย่าง
ขอบคุณนะ
มืออย่างลูก โอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยบอกพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะบางที
อืม
โอ้